สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการตั้งตู้กัน เพื่อนๆ หลายคนคงเคยเจอปัญหาเวลาตั้งตู้ใหม่ใช่ไหมที่ปลาที่เราเพิ่งซื้อมาเนี่ยดันมาป่วยซะได้ แต่ปัญหาแบบนี้จะหายไป ถ้าเราเตรียมตู้หรือเตรียมที่อยู่ของน้องปลาเนี่ยให้ปลอดภัยหายห่วงตั้งแต่ต้น เราต้องมาดูกันก่อนว่าปัญหาการตั้งตู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ปัญหาคลอรีน คลอรีนในน้ำเนี่ยมีมากเกินไปจะส่งผลให้ปลาป่วยได้ ต้องลดคลอรีนในน้ำก่อน น้ำถึงจะพร้อมเลี้ยงน้องปลาได้ สอง ปัญหาเรื่องระบบนิเวศที่ยังไม่เซ็ตตัว เพราะถ้าระบบนิเวศไม่ดี ทั้งปลาและก็ต้นไม้น้ำก็จะไม่เจริญเติบโตได้เท่าที่ควร สาม ปัญหาตะกอนในน้ำ ถ้ามีตะกอนในน้ำมากเกินไป ปลาก็จะว่ายน้ำไปมาในน้ำที่มีตะกอนฝุ่นต่างๆเนี่ยเป็นเวลานาน อาจส่งผลให้ปลามีอาการป่วยตามมา แถมน้ำยังดูขุ่นแล้วก็ไม่สวยอีกด้วย แต่ปัญหาหลักๆที่กวนใจนักเลี้ยงมือใหม่จะหายไป แค่มีซีเชมเฮสตาร์สุดยอดน้ำยาตั้งตู้ปลาและไม้น้ำประกอบด้วยน้ำยาสามชนิดซีเชมคาลิตี้ลดตะกอนในน้ำช่วยทำให้น้ำใสเร็วขึ้นซีเชมพามลดคลอรีน แอมโมเนีย ไนไตรท์และไนเตรตเพิ่มความปลอดภัยให้ปลาซีเชมสตาบิลิตี้น้ำยาสร้างจุลินทรีย์ช่วยสร้างระบบนิเวศที่ดีในตู้ปลาและตู้ไม้น้ำ อยากให้น้องปลาที่เรารักเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ ก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับพวกเขานะ สนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามได้ที่ Facebook PCN Marketing and Distribution ได้เลยนะ หรือ แอดไลน์ at PCN underscore shop ได้เลย แอบกระซิบนะ ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ด้วยนะเพื่อนๆ